เงินนี่ที่เพิ่นเอาไปนี่เงินยายนี่ห้าแสนกว่าบาท ก็อยากเบิกคืน อยากไปอยากเบิกคืนไปรักษาลูกษาผัวเพราะว่าลูกกับผัวกับป่วยติดเตียง มันก็บ่สามารถสิเบิกคืนได้ เฮ็ดจังไดจังสิได้คืนมาเงินที่เพิ่นเอาไปเพิ่นเอาไปจังได อยากรู้ว่าเงินนั่นหลายๆล้านนี่เอาไปจังไดคือบ่มีให้เบิก ต้องการเท่าใดก็คือบ่ได้
ได้ที่ฝากหลายปานใดครับ
สามแสนกว่าจ้ะ
ครับเราเราเป็นจังไดคือบ่ได้ไปเฮ็ดเสียเงินไปเฮ็ดอิหยัง
โอ้ยไปเบิกเงินยามใดเพิ่นก็ว่าแต่บ่มีบ่มีนี่ล่ะจ้ะจักสิเฮ็ดจั่งใด จั่งว่าเขามาปรึกษาทางในตัวเพิ่นสิไปช่วยเหลือจั่งใดก็ช่วยตัว มันเบิกบ่ได้เฮ็ดจั่งใดสถาบันเพิ่นบ่ให้จั่งใด
จำเป็นก็บ่ได้เนาะ
จำเป็นก็บ่ได้ เบิกหมื่นก็บ่ได้นี่แม่จ้าเฮ็ดจั่งใด
สิเอาเงินไปเฮ็ดหยังนอ
โอ้ยบ่อึดแต่รายจ่ายจ้าเป็นหนี้เป็นสินคืองวดรถงวดเรือแน่ล่ะซับปะปีเจ็บเป็นเอ็นอุ่นไปฉีดหวานฉีดยาหมู่นั่นล่ะคุณซุแนวล่ะ
เงินที่ฝากไว้หลายปานใด
เงินแสนกว่าอยู่แต่ว่าอยาก หลังคาเฮือนมันรั่วอยากเอามาเปลี่ยนหลังคา มาซื้อแผ่นเฮ็ดเฮือนต่อเติมบ้าน ก็บ่ได้จ้ะ ก็บ่ได้ ก็อยากได้คืน
เคยไป เคยไปขอเบิกครั้งแรกโดนมันใด
ก็บ่ได้ขอเบิกก็เบิกก็เอาแต่ยอดเอาดอกเอาดอกไปเรื่อยจ้ะ
ครับไปเลยเลยนะ
ซอยอยากได้เงินขึ้นมามาต่อเติมบ้านเพราะว่าบ้านก็รั่วหลังคาก็รั่วอยากมาต่อเติมบ้านอยากมาเฮ็ดบ้านอยากมาใส่ใจพ่อก็ป่วย จ้ะ พ่อเพิ่นก็ป่วย อยากมาใส่ใจจ้ะ ต้องการเงินลดเลย จ้ะ
ทางเจ้าทางคนก็สร้างบ้านสร้างหยังก็บ่แล้วคือว่า จะได้เงินที่ฝากไว้น่ะมาสร้างบ้านก็สร้างบ่แล้ว ทางคนก็ญาติตายหรือสิทำบุญหาญาติจังซี่ ก็ไปถอนก็บ่ได้ ก็เดือดร้อนอยู่
ครับวันนี้พี่น้องชาวสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมทั้งตำบลนะครับ ก็ เดือดร้อนเรื่องเกี่ยวกับการเงินที่ฝากธนาคารหมู่บ้านนะครับ ก็ ไปถอนไม่ได้นะครับ ก็เลยเดือด ร้อนแล้วก็วันนี้ก็ได้รวมตัว กันทำหนังสือ มาขอความเป็นธรรมจากท่านนายอำเภอ ที่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในอำเภอนามนนะครับ ให้ท่านได้ลงไปดู ให้ประชาชนผู้ เดือดร้อน เกี่ยวกับการเงินนะครับ เบิกถอนไม่ได้ นะครับ จากสถาบัน แล้วก็ ความเป็นมาเงินสายเส้นทางของเงินนั้นไปยังไงมายังไงพี่น้องฝากเงินไม่ใช่น้อยนะครับ ทำไมไปถอนไม่ได้นะครับ
วันนี้มีคนเอ่อมาลงชื่อเราเป็นยอดเงินเยอะประมาณไหน
ซื้อซึมตัวหนังสือล่ะ
ตอนนี้ พี่น้องมาลงชื่อนะครับ เจ็ดสิบห้ารายนะครับเจ็ดสิบห้าคน ยอดเงิน ตกอยู่ประมาณไม่ประมาณแหละครับ ตกอยู่ สิบสามล้านห้าแสนกว่านะครับ ตอนนี้ ก็เหลือพี่น้องอีกยังเหลือพี่น้องอีกเยอะนะครับที่ยังไม่ รวบลงชื่อนะครับ
คิดว่านะตอนคณะกรรมการมี ประชุมกันแล้วเราจะหาเงินคืนให้กลับคืนมาให้พี่น้องเจ้าหนี้เงินฝากทุกบาททุกสตางค์ให้ได้
อืม
แต่เรายังกำหนดแน่นอนไม่ได้เนื่องจากแผนเรากำลังจะเริ่มทำ
อืมแผนที่ว่านี้มีมีอะไรบ้างครับ
มีหนึ่งคณะกรรมการ ออกไปติดตาม ลูกหนี้รายบุคคล
ครับ
สองได้ระบบ ญาติพี่น้อง อีกคนหนึ่งฝากอีกคนกู้
ครับ
เนาะ
อืม
อาจจะให้ผู้คนที่ฝาก ไปชำระหนี้ ให้ผู้กู้ แล้วเขาอาจจะมีสิ่งแลกเปลี่ยนอะไรกันอันนี้เราไม่รู้แต่เป็นแผนให้เฉยๆ เนาะเขาจะทำได้หรือทำได้ไม่ได้บังคับเขา เนาะอันตัวนี้เนาะอันที่สอง เราขอแรงจากอัยการคุ้มครองสิทธิ์
ครับ
นะครับคุ้มครองสิทธิ์ที่จะไกล่เกลี่ยให้เราไม่อยากไป ยังไม่อยากให้ไปไปถึงเส้นที่สุด อันที่สี่ถ้าจำเป็นไม่ได้ก็ต้องให้ทนายเขาออก ใบแจ้งให้ นะอันที่ห้าถ้าไม่ได้เราก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายครับนี่คือแผนที่เรา เนาะ ขอบคุณมากครับ
ค่ะคือสำหรับปัญหาของพ่อแม่พี่น้องนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันการเงินชุมชนตำบลหลักเหลี่ยมนะคะในฐานะที่เป็นนายอำเภอนามนนะคะตอนนี้ได้รับ ได้รับหนังสือจากพ่อแม่พี่น้องแล้วนะคะแล้วก็ทางอำเภอของเรานะคะจะได้รีบดำเนินการให้เร็วที่สุดนะคะโดยจะเชิญผู้ที่มีหน้าที่ในการเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนมาร่วมหารือกันแล้วก็จะรีบดำเนินการให้กับพ่อแม่พี่น้องโดยเร็วที่สุดค่ะ